คลิปอันนี้นี่นะ อันก็เห็นเราเว้าเรื่องอันเอาผัวจีนหั้นนะ แม่นอยู่บ้านข่อยนะก็หลายหลายเด้อพวกเจ้าที่ที่มันเป็นแบบนี้นะเออ เอาอันคิดว่าความอยากสบายเนาะก็คิดว่าเออเฮาก็ทุกข์ก็ยากหั้นแหละ แล้วก็อยากได้ผัวดี แบบเห็นกับเจ้าอันเอาผัวจีนแล้วมันก็ดีว่าเออได้เป็นเมียจีนแล้วคนจีนเขาก็ฮั่งก็มีซุมเจ้าอย่าสู้ไปอันตกเป็นเหยื่อเด้อ ถูกผู้ดีก็ดีอยู่ดอก แต่ว่าคันถูกไปแล้วเป็นแบบนี้นี่นะแล้วสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพวกเจ้าชีวิตทั้งชีวิตเลยได้เออ คันว่าไปดีแล้วบางคนนี่นะเรายังได้จับโทรศัพท์บางคนนี่นะบ่ได้จับฮอดโทรศัพท์เลยไดพาสปอร์ตนะเขาก็ยึดคือเราอั่นคือเราเว้านะเห็นบ่พาสปอร์ตเขาก็ยึดไป อัน เอาแต่เขาสิเฮ็ดเอาแต่เขาสิทารุณมันเคยมีไทยทางบ้านข่อยนะมีอันผู้หนึ่ง คือเอาไปแล้วนะผู้ชายหมดเฮือนนั่นน่ะนะคือนอนนำเราหมดผู้ชายสี่ห้าคนอยู่ในเฮือนนั้นคือนอนนำเราคนเดียวซ้ำกับเอาไปเป็นนางบำเรอเอาไปเป็นแบบ เอาไป บำบัดความใคร่อยู่เฮือนหั้นเลย แล้วล่ะเฮ็ดแต่งอยากแต่งกินเฮ็ดเวียกเฮือนเป็นแม่บ้าน ผู้ใดอยากนอนนำก็คือเอาไปนอนนำเลย แบบสิเลย แล้วติดต่อหาพี่หาน้องบ่ได้สุดอันพาสปอร์ตก็คือยึดแบบว่า ไปอยู่บ้านนอกนอกแบบว่า อันบ่มีอัน บ่มีบ่มีบ่เห็นแสงสว่างอิหยังว่าสิไปบ่ได้มีความศิวิไลซ์อิหยังความคิดนั่นคือเขาเจ้ามาเนาะมาตั๋วอะนะพวกอันเอเจนซี่พวกนายหน้านี่นะเออคือมาตั๋วว่าเอออันไปอยู่พุ่นก็เจ้าเป็นนักธุรกิจแล้วก็เจ้าก็บ่มีเวลาหาเมียแล้วก็แบบว่าอยากได้คนบ้านนอกอยากได้คนทางบ้านเฮาอยากได้คนลาวเฮานี่นะไปเพื่อว่า เอาไปเพื่อว่าอัน ด้วยความที่ซื่อสัตย์แล้วก็ไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เขาแต่ว่าสนุกสุขสบายไปฮอดนั้นก็ได้เป็นคุณคุณนายหญิงเลยแบบจังซี่น่ะเจ้าอย่าไปเชื่อแท้คันผู้ชายที่ว่าคันมันมันโปรไฟล์มันดีซะขนาดนั้นหั้นน่ะมันบ่อึดแต่ผู้หญิงสิเอามัน
นี่แหละครับ กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งสำหรับเฒ่าแก่จีน กับสาวลาวนะครับ เฒ่าแก่จีนก็อยากได้สาวลาวไปเป็นเมีย สาวลาวก็อยากให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถึงจะไปตกระกำลำบาก ตามข่าวก็ยอมนี่ ผมคิดว่า น่าจะ หันมาหาหนุ่มสวสูงวัยไทยสิบ่ดีกว่าบ่ครับ สาวลาวเนาะครับเนาะ มันจะมีอนาคตที่ดีกว่ากันนะครับ ผมคิดว่านะเพราะว่าเห็นข่าวแบบนี้แล้ว เห็นสาวลาวไปตกระกำลำบาก เพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่แล้วนี่ อยากให้มีเงิน อยากให้มีทองนี่ ผมคิดว่าถ้าหันมาหาสวสูงวัยไทยนี่ ก็จะดีขึ้นก็จะเข้าไปหาเฒ่าแก่จีนอยู่ครับผมคิดว่านะ เพราะว่าเฒ่าแก่จีนนี่เอาเงินก้อนมาทีเดียวจบเลยครับบ่มีการส่งเสียอีกหรือจังไดนี่แหละนะครับตามคลิปนี่ แต่ว่าคันหันมาหาสว สูงวัยไทยเฮานี่ มันเป็นภาษาวัฒนธรรมเดียวกันเว้ากันรู้เรื่อง หนุ่มไทยสูงวัยอายุสี่สิบหาเจ็ดสิบปีนี่ ก็จะพาสาวลาวทำมาหากินหางานในสาวลาว สาวลาวก็จะสามารถส่งให้ทั้งบ้าน ได้ทุกเดือนนะครับนะ เป็นอิสระพร้อมนะครับ ดังนั้นวัฒนธรรมหาผัวจีน หรือ ให้ครอบครัวเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนี่น่าจะหันมาหาผัวไทยน่าจะดีกว่านะครับเนาะ หรือว่าสวสูงวัยไทยนี่ น่าจะไปหาสาวลาวทั้งภาคเหนือล่องเบิงนะครับ ดีกว่าจะไปจีบสาวในรายการเปิดใจ ส่งเสียให้ทุกเดือน บางคนจีบกันไปเป็นปีกับส่งเสียเกือบแสนนี่ เอาเงินเกือบแสนนี่ไปหา สาวลาวทั้งภาคเหนือมาคือหนุ่มจีนบ่ดีกว่าบ่ครับ นะมันก็น่าจะ ได้ได้ก่อนะครับนะถ้าบ่ผ่านนายหน้านี่ ถ้าผ่านนายหน้าอาจจะเสียหลายนะครับคือจังตัวแก่จีนนะเพราะว่าเงินหยวนมันเป็นค่าเด้ครับ เงินบาทไทยก็เป็นค่าก็จริงแต่ว่าต้องใส่ หลายกว่าเงินหยวนเนาะครับเนาะ ดังนั้น เอฟ ซี หลายๆคนก็ทักมาอยู่ครับทางภาคเหนือนี่ คนลาวนี่บอกผมว่าเนี่ย ถ้าเด็กสูงวัยไทยอยากได้เมียแบบนี้ก็ต้อง มามาทางภาคเหนือดีกว่านะครับ ดีกว่าจะไปหาสาวลาวในแขวงภาคกลางที่เขามาเปิดใจ มันบ่แน่นอน อาจจะโดน หลอกหรือบ่โดนหลอกอาจจะส่งเสียให้เขาแบบ บ่ได้จับเนื้อต้องตัว ลองหันไปหาทางภาคเหนือดีกว่าครับนะ จุดประสงค์ที่ผมเบาในคลิปนี้ก็คือ เห็นในคลิปแบบนี้แหละครับ เห็นสาวลาวอยากได้ผัวอยากให้ฐานะดีขึ้น สูงวัยไทยก็ควรที่จะไปหาสาวลาวทั้งภาคเหนือนะครับเนาะ ดีกว่าจะมาหาใน รายการเปิดใจ เพราะว่ามันก็ อาจจะ สมหวังก็กันนะครับนะ ถามว่าเอ้าบางคนที่ถามผมว่าเอ้าเฮฟวี่พวกพวกเฒ่าแก่จีนคือบ่มาหาสาวเปิดใจ เขาฟังบ่ฮู้เรื่องครับ ถ้าเขาฟังสัมภาษณ์กันในรายการเปิดใจฮู้เรื่องเขาอาจจะมาแล้วนะครับนะ โซเชียลมันไป ทั่วโลก นะถ้าเขาฟังฮู้เรื่องเขามาแล้วเขาบ่ต้องไปผ่านนายหน้าทางภาคเหนือมันเสียเงินก่อนเงินหลายแล้วครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็แนะนำผมมาหลายคนอยู่ครับว่า เห็นสูงวัยไทย หลายๆคนที่ผ่านมานี่ ส่งเสียสาวลาวบ่ว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ ซื้อโทรศัพท์ ส่งเสียรายเดือนบ่สมหวัง เป็นหยังจึงบ่ไปหาสาวลาวทางภาคเหนือ ซื้อโทรศัพท์ซื้อรถให้ครอบครัวเขาก็ มอบเงินจำนวนหนึ่งเอาสาวลาวมาอยู่เมืองไทย ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับนะ ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาลองเบิ่งครับ หลังจากกระแสโซเชียลที่เฒ่าแก่จีน ไปซื้อสาวลาวไปเป็นเมียกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นกระแสที่ ให้สาวลาวบางคนไปตกระกำลำบาก เพราะฉะนั้นถ้ามาเอาหนุ่มไทยสูงวัยทั้งเฮานี่ก็น่าจะมีฐานะที่ดีขึ้น ถึงสิบ่ได้เป็นเงินก้อน ถ้ามาทำงานอยู่ในไทยมาอยู่กับสวสูงวัยไทยเฮานี่ซอยกันทำมาหากินนี่ สาวลาวก็น่าจะเก็บเงินส่งเสียทั้งบ้านได้ อย่างน้อยก็เดือนละ สองพัน สามพัน ทั้งบ้านก็สิมีเงินใช้จ่ายไปทุกเดือนอยู่ครับ ผมคิดว่าจังซี่นะครับนะ สำหรับคนอยากได้เมียลาวจริงๆนะครับ สำหรับหนุ่มไทยสูงวัย ที่บ่อยากได้เมียลาวก็อย่าฟ้าวไปดราม่า สวกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าผมฮู้ว่าสวกลุ่มนี้สูงวัยไทยเฮานี่ อยากได้เมียลาวอีหลีครับพยายามหาอีหลี แต่ละมื้อก็ทักทายมาหาผมก็เกือบสิบกว่าคนนะครับว่า ได้เข้าไปหาสาวลาวในรายการเปิดใจแน่ หาตามหมู่ตามพวกแน่ หาตามนำงานประเภทนี้ที่ผมแนะนำไปแน่ก็ยังบ่มีประสบผลสำเร็จครับ ดังนั้นก็เลยเห็นคลิป สาวคนนี้ออกมาเว้าเรื่องมีการ เฒ่าแก่จีนมา ซื้อขายผ่านนายหน้าไปนี่ทางภาคเหนือนี่ หนุ่มไทยสูงวัยก็ควรที่จะไปแสวงหาแนวนั้นนะครับ เพื่อได้เนาะครับเนาะสำหรับคนอยากได้เมียเมียลาวจริงๆนะ คิดว่านะครับหาแนวทางใหม่นะครับเนาะเพราะว่าหาแถว ในรายการเปิดใจทางภาคกลางมันยาก ก็ต้องหันหาไปทางภาคเหนือลองเบิ่งครับ เพื่อประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับคนที่จะได้เมียลาวอีหลีเนาะครับเนาะ เพราะว่าวัฒนธรรมไทยกับลาวมันคล้ายคลึงกัน มันเว้ากันฮู้เรื่อง ขนาดพวกจีนเฒ่าแก่จีน เว้าบ่ฮู้เรื่องเขายังมาเอา สาวลาวไปเป็นเมียได้เนาะครับเนาะ คนไทยเฮาแท้ๆเป็นหยังที่เฮ็ดบ่ได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ที่ท่านผู้ชมแชร์มาให้ผมเบิ่งผมก็อัดคลิปลงนี่ ไปแสวงหาทางภาคเหนือลองเบิ่งครับนะ สำหรับสวสูงวัยไทยเฮาอยากได้เมียลาวอีหลีครับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ